สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Phasmophobia อีกเช่นเคยผมนะ หรือว่าเกมล่าท้าผีนั่นเอง หลังจากที่ผมได้มีประสบการณ์ไปเล่นกับท่านอื่นมาแล้วก็เล่นออนไลน์ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะโปรพอที่จะสามารถตรวจสอบแล้วก็ หาชนิดของผีได้ด้วยตัวคนเดียวผมนะ ผมว่าผมมีความมั่นใจมากพอแหละ เลเวลขนาดนี้แล้ว มาดูซิว่าวันนี้ผมจะผมจะไปคนเดียวแล้วผมจะสามารถจับได้ไหมว่าผีตัวนี้เป็นผีประเภทไหนอะไรแบบนี้ผมนะ โอเค งั้นเราก็มากันเลยผมนะ ผมว่ามาถึงนี่แล้วผมน่าจะต้องชนะให้ได้แหละ แม้จะเล่นคนเดียวก็ตามนี่โอเค โอเคผมนะ แต่ว่า job ผมขอแบบ basic แล้วกันมีอยู่ใช่ไหมชิบหายแล้วไม่มี basic no fuck มีบ้านแต่ว่าเป็นบ้านแบบนี้ผมนะ ซึ่งมันไม่ basic เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเอามา เราจะไปบ้านหลังนี้กันเป็นบ้านสองชั้น ไม่ค่อย basic เท่าไหร่หรอก แต่ว่าดูครับผมนะ ผมมีของเพียบเลยนะ อืม เพราะว่าผมใช้เงินที่ได้มาจากการได้หลักฐานต่างๆ มาไปขายแล้วได้เงินมาผมนะ ผมจะเอาไปหมดเลย มีหลายอย่างที่ผมเตรียมไว้ดูของครับผมนะโคตรเยอะ <laughs> นะครับผมนะ งั้นก็ไปกันเลยในเวลา let's go จะเป็นที่ไหนผมก็ไม่กลัวผมนะ ผมเชื่อว่าผมน่าจะทำได้ด้วยตัวคนเดียว เย้ แต่ว่าจะทำภารกิจได้หมดไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง หลักๆแล้วคือผมรู้ชนิดประเภทผีแล้วผมก็น่าจะเพ่น <laughs> ไม่กล้าอยู่นานครับผมนะ คือแบบถึงจะเล่นออนไลน์เล่นอะไรมา พอจะมี basic ฝีมือขึ้นมาบ้าง แต่ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าผมจะตัวรอดได้เปล่า ผมไม่เคยเล่นคนเดียวแล้วตายเนี่ย ก็จะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวแล้วตายเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไม่เคยตายตอนเล่นคนเดียว รอบนี้อาจจะได้ลองผมเนี่ย คือประกาศมาอย่างดีว่าจะเล่นผ่าน กูจะตายไหมเนี่ย เสียวเสียว <laughs> เรามาดูภารกิจครับผมนะ ภารกิจพิเศษก็คือถ่ายภาพ Dirty Water อันนี้ยาก ไม่ค่อยจะเห็นนะผมนะ ต้องฟลุกเท่านั้นถึงจะเห็น Dirty Water ให้เราถ่ายภาพได้ แล้วก็ Ghost Hunting ด้วย Crucifix อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำเปล่าผมกลัว <laughs> คือมันจะต้องเอากางเขนไปไล่ผี ซึ่งไม่แน่ใจจะทำได้หรือเปล่าผมนะ ส่วน Smudge Stick นี่ผมทำเป็นแล้วต้องจุดธูปไล่ผี อันนี้พอทำได้ โอเคครับผมนะ ก่อนอื่นผมจะหยิบกล้องก่อนเลยผมนะ เปิดเอาไว้ โอเคสวย แล้วผมจะวางไว้ที่ขาตั้งกล้องของผมนะ ผมมีขาตั้งกล้องเลยไปอย่างเร็วเย่ กล้องตอนนี้มีสองตัวอ๋อไม่ไม่ของผมอันหนึ่งแล้วก็ที่บ้านอีกอันหนึ่งโอเค ทางนั้นก็เรามีอันนี้แล้วอันหนึ่งแล้วก็ผมจะเอาโคลดไฟฉายไปแล้วกันไฟฉายที่ส่องได้กว้างขึ้น จากนั้นผมจะเอาเครื่องตรวจอุณหภูมิมากัน ผมชอบใช้เครื่องนี้ในการตรวจหาผีเพราะว่ามันหาได้ง่าย คือไอ้เครื่องตรวจหาผีมีสองอย่างคือเครื่อง อี เอ็ม เอฟ กับเครื่องตรวจอุณหภูมิ ผมค่อนข้างชอบอุณหภูมิมากกว่าเพราะรู้สึกว่ามันเป๊ะดี <laughs> นะโอเคงั้นเราก็ไปกันเลยผมนะ ขาตั้งกล้องนี่หรูจริงนะเออแนะนำให้โอ้ตกใจหมดเคล เอ้ยจะว่าไปกุญแจมายังเออกุญแจบ้านเขาเรามาบ้านเขาต้องเอากุญแจไปด้วย อ่ะเดี๋ยววางก่อนปึ๊บโอเคฮึบ โอเคมีขาตั้งกล้องแล้วเราก็ไม่กลัวผมนะว่าเราจะไม่มีที่ไว้ตั้งกล้อง บางทีโอ้ เมื่อกี้กูเห็นใครเดินว่าเงาใช่ไหมแม่งกูหลอนว่ะเมื่อกี้เห็นอะไรผ่านไปไม่รู้มันเงาผมเองมั้งไอ้ชิบหายมันก็โผล่มาอย่างไหนเนี่ย <laughs> กูตกใจเค โอเคผมนะเข้ามาแล้วตอนนี้ ก่อนอื่นผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อืม วางเอาไว้ อยู่ที่หน้าบ้านเลยเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องไปหาที่ไหนจากนั้นผมจะเริ่มสำรวจอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าสิบเรารู้ผมนะผีตรงนี้ หรืออยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ ต้องค่อยๆหาไปผมเนี่ย โอเคห้องนี้ใช่ปะสิบหกโอเคไม่น่าใช่ คือแล้วผีบางตัวมันก็ต่างกันไปด้วยนะบางทีก็เป็นผีระดับโหดบางทีก็เป็นผีระดับไม่โหด ถ้าเจอผีที่แม่งโหดๆมากๆผมก็อาจจะตายได้เหมือนกันก็เสียวเหมือนกัน ตอนนี้เท่าที่เช็คอุณหภูมิมายังโอเคอยู่ผมเปิดไฟไว้ดีกว่าแปะโอเค เปิดไฟได้เปิดไฟได้ หาสวิตช์ไฟแล้วเปิดเอาไว้ทั่วห้องก่อนตอนนี้อุณหภูมิยังสิบหกอยู่เปิดอันนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคเอ้ยกระดูกนี่ไงโอเค ผมน่าจะถ่ายภาพได้นะเดี๋ยวผมไปเอากล้องเลยก็แล้วกัน รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมเจอพวกหลักฐานอะไรแบบนี้ถ้าผมถ่ายผมจะได้โบนัสภาพถ่ายด้วยเดี๋ยวเอากล้องมาเลย เราจะหยิบของได้ทีละสามอันนะผมนะมีไฟฉายและหนึ่งแล้วก็อันนี้งั้นก็อีกอันนี้คือกล้อง let's go ปกติไม่ค่อยเอามาตอนแรกๆแต่ว่ารอบนี้เจอเบาะแสไวลองถ่ายดู ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่านี่คือผมวิ่งกันนะ <laughs> คือข้อเสียหนึ่งของเกมนี้คือตัวละครแม่งเดินโคตรช้ากูวิ่งแล้วก็ยังเหมือนกับเดินใครปิดไฟวะเมื่อกี้เปิดไปแล้วไม่ใช่ โอเคผมนะผมจะถ่ายภาพแชะ อืม เช็คใน journal ถ่ายภาพกระดูก ได้ไหมโบนยับถ่ายติดโบนโอเค งั้นเราก็จะเก็บมาผมนะ ปึ๊บได้แล้ว ได้โบนนี้มาก็ได้เพิ่มตังค์ครับผมนะโอ้มีกุญแจ อย่าลืมเอาเครื่องตัวจับอุณหภูมิมา เปิดไฟ หาไฟแถวนี้ก่อนอุณหภูมิยังโอเค ยังไม่แย่แปลว่าผีผีอาจจะอยู่ชั้นสองเลยมั้งอย่าลืมว่าบ้านนี้มีมีสองชั้น โอเคผมนะลงรถนี่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าผีจะมาอยู่ในนี้ พวกที่อับอับ ที่คนไม่ค่อยอยากจะมากันแต่อุณหภูมิปกติมาก ดูแล้วไม่น่าใช่อุณหภูมิมันต้องแบบว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าบ้างแต่นี่คือต่ำสุดคือสิบหก อุณหภูมิยังโอเคอยู่ ผมลองเปิดซิงค์เผื่อฟุกเจอ Dirty Water แต่ก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่โอเคไปชั้นสองกันแล้วผมเนี่ย อุ้ยเสียงบันไดแม่งอีทอาร์ตอีทอาร์ตเสียวเสียว คือถึงผม เอ้ยเสียงอะไร เสียงวิทยุเสียงวิทยุ วิทยุอยู่ไหน อยู่ในห้องข้างๆนี้แน่เลยผมรีบไปปิดก่อนดีกว่ากูเสียว คือเล่นมาหลายทีแล้วก็ยังเสียวอยู่ดีแม่งเอ้ยเป็นเกมที่แบบว่าเล่นโอ้โอ้โห ห้าองศาห้องนี้เลยผมนะ ปิดเลยโอเคผมรู้แล้วห้องนี้แน่นอนผมนะผมทิ้งไว้เลย ผีอยู่ห้องนี้ผมจะไปเอากล้องขึ้นมา ค่อนข้างชัวร์ผมนะสัญญาณแรงอย่างมากผีอยู่ห้องนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ผมจะเอากล้องขึ้นมาตั้ง พอกล้องมาตั้งเสร็จแล้วค่อยไปหาอุปกรณ์อื่นโอเค let's go come on กล้อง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 โอเค ฮู้ โชคดีผมนะเจอเต็มเต็มเลยอะแบบว่าโหสี่ห้าองศานี่ค่อนข้างชัวร์มากว่าผีอยู่ห้องนี้แน่นอนผมเนี่ย โอเคถ้างั้นผมก็จะตั้งกล้อง อ่าหามุมเหมาะๆปิดประตูไปก่อนเราจะตั้งกล้องที่ตรงนี้ปึ๊บ อืมนั่นแหละเปิดประตู แล้วก็ปิดประตูป๊อปเอ้ยเดี๋ยวอย่าลืมปิดไฟข้างในห้องไว้ก่อน อันดับแรกตั้งกล้องไว้เพื่อที่ว่าจะกลับไปดูว่ามี Ghost Orb อยู่ไหมผมนะปิดประตูปั๊บโอเค ไฟตรงนี้เดี๋ยวต้องปิดด้วย แชะโอเคไปละ ตรงทางเดินนี้อยากจะเปิดไว้ฮะเปิดตรงนี้ไว้ดีกว่า ปึ๊บ นี่เปิดแล้วเนี่ย เจ้าไปเดี๋ยวต้องไปดูแมปดูตำแหน่งของหม้อแปลงไฟไว้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคผมนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรไปแล้วฟาดิชิตโอ้ยโอเคก็ยังเสียวอยู่แม่งเอ้ย ไม่เคยจะเลิกเสียว โอเคผมนะ Activity เราสามารถเช็คได้ผมนะว่าผีมันมีความเคลื่อนไหวรุนแรงไหมเต็มที่ก็แค่ห้าเนาะ นอกนั้นก็โอเค Sanity เรายังโอเคหม้อแปลงไฟมันอยู่ไหนอะ มันดูชั้นสองไม่ได้เหรอ น่าจะอยู่ในโรงรถปะไม่แน่ใจ โอเคผมนั้นเราก็จะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องที่เราวางเอาไว้ วางตำแหน่งไม่ค่อยดีฮะผมเห็นไม่ทั่ว ห้องเท่าไหร่ แต่ผมยังไม่เห็น Ghost Orb นะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมุมกล้องให้มันดีกว่านี้ด้วยตอนกลับขึ้นไป โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นละอองเมื่อกี้ไงเออผมเห็นละอองแล้วผมนะโอเคมี Ghost Orb ได้หนึ่งอย่าง Ghost Orb โอเค เมื่อกี้ผมเห็นละอองขึ้นมาแม้กล้องจะอยู่ในมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามโอเค เรารู้มี Ghost Orb ผมจะต่อไปจะเอาเครื่อง อี เอ็ม เอฟ ไปแล้วกัน อี เอ็ม เอฟ แล้วก็อ่าอันนี้ กล้องนี้วางก่อน ผมจะเอาของตรวจสอบ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Ghost Writing ครับผมนะ เพื่อจะบ่งบอกว่ามันเป็นเวลห้าหรือว่าจะวาดอะไรเฮ้ยกูตกใจข้างขวานี่แม่งตลอดเลยตอนลงมาเนี่ยเดี๋ยวขอลงอีกทีลงอีกทีลงมามันรู้สึกว่าคนแม่งเดินผ่านอยู่ดิ เนี่ย ลงมาแล้วมันเหมือนมีอะไรเดินผ่านอยู่ตรงนั้นกูสะดุ้งตลอดเลยฮะเอ้ยโอเค เราจะเปิด อี เอ็ม เอฟ ไว้ เปิด อี เอ็ม เอฟ ไว้โอเค เผื่อผีมันจะวิ่งผ่านมาจะได้วิ่ง อี เอ็ม เอฟ นี่ช่วยชีวิตได้ผมนะบางทีได้ยินเสียงใครปิดประตูอะไร อุ้ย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 ได้ยินเสียงผีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไฟเลยนะ แถวนี้มีสัญญาเหรออาจจะมีลายนิ้วมืออยู่แถวนี้ก็ได้เปิดไฟ โอเคครับผมนะผมจะตั้งไว้แปะตรงนี้โอเค แล้ว อี เอ็ม เอฟ นี่ก็อืม ทิ้งไว้ตรงเตียงนอนด้วยเลยโอ้ยอย่าคว่ำดิ <laughs> แปะโอเคนี่แหละ ส่วนกล้องนี่มุมต้องดีกว่านี้ว่ะกล้องมุมที่เห็นมามองได้แค่ครึ่งห้องเออเมื่อกี้ใครล็อกประตูเปล่าวะ ชิบหายแล้ววางนี่เลยแปะ เฮ้ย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  เฮ้ย ชิบหายแล้วกูไม่เลยป้องกันตัวด้วยอย่าพึ่งนะเว้ย อี เอ็ม เอส ดังอยู่ครับผมเนี่ยใจเย็นนะเว้ย โอ้โอเคน่าจะไปแล้วโอ้ ยังมีอยู่ผมเนี่ย เฮ้ยมันเล่นผมแล้วทำไมมันรุนแรงจังวะ ไปยังน่าจะไปแล้วโอเคผมจะวางไว้ตรงนี้ โอเค เปิดเอาไว้ด้วย ยังไม่ไปเหรอวะ ยังเปิดไม่ได้เลยเปิดดิเว้ยกอดแดเบ็ดแม่งรุนแรงว่ะผีตัวนี้ ฮ่า come on อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเออ อะไรดีอะเวลสี่แล้วผมนะทำไมมึงรุนแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ย เวลสี่แล้วผมนะผีโลกนี้มันผมต้องไปเอาของป้องกันมาเตรียมแล้ววะผีตัวนี้แม่งรุนแรงวะ ชิบหายแล้วโอ้ยเวลสี่แล้ว กล้องนี่โอเคไหมกล้องมุมไม่โอเคว่ะเฮ้ย อ่าอย่างตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ ตั้งข้างหน้าเลยเออน่าจะเห็นได้ชัดขึ้น โอเคผมนะไปได้ยังไปได้ยัง ไปยัง โอเค เคเอ้ยผมต้องเอาธูปอะไรมารอบต่อไปผมจะเอาของป้องกันมาแล้วไม้กางเขนธูปเทิบอะไรกูจำไม่หมดเลย เคแม่งเริ่มรุนแรงว่ะอันตรายว่ะแม่ง โอ้ชิตแมน มันรุนแรงจังวะแต่เมื่อกี้เวลสี่ยังบ่งบอกอะไรไม่ได้ผมทิ้งหนังสือไว้แล้ว ถ้าขึ้นไปแล้วมันเขียนไว้แล้วก็โอเคแต่แบบโหมันโหดจังวะ ผีตัวนี้รู้สึกว่าจะมี active เยอะมากครับผมเนี่ยโอ้อันตรายอันตรายโอเค รอบนี้จะขอป้องกันไปหมดเลย อืม มุมนี้ถือว่าดีที่สุดครับผมนะสำหรับห้องนั้น นั่นไงเห็นละอองไหมนั่นคือ Ghost Orb Sanity ผมยังโอเค ต่อไปก็เตรียม smudge stick แล้วผมเนี่ย เอ้ยถ้าจะเอา smudge stick ไปมันก็จะไม่เหลือกางเขนดิไม่เป็นไรหรอกมั้ง smudge stick กับผมนะต้องจุดไฟเอาไว้แล้วก็ กด F ก็จะสามารถจุดธูปขึ้นมาได้ ถ้ามีธูปผี ก็น่าจะ ไม่หลอกเรามั้ง <laughs> เฉียด ผมไปรอบนี้ผมต้องปิดไฟไว้ด้วย smudge stick อย่านะเว้ยกูกูเจอพวกกูจุดเลยนะเว้ย ผีมันน่าจะกลัวอยู่ปะ ไม่แน่ใจผีบางตัวจะไม่กลัว smudge stick ก็ได้ โอเคเป็นไงบ้าง สมุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น โอเคถ้างั้นผมจะอ่ายังไงดีอะ เราจะล่อมันมาไหมเพราะ smudge stick นี้ต้องใช้ตอนที่ผีมา ต้องไปวางในที่ที่มันใกล้ๆผี หรือผมจุดเลยก็ได้มั้ง ผมจุดเลยดีกว่า นี่เสียงปิดเปิดปิดประตูด้วยเค เราต้องชะล้างบริเวณใกล้ๆผี จุดเลยไหมจุดเลยมันใส่บรึบแล้วก็ชะล้าง ล็อกประตูกูอีกอืมออกไม่ได้อืมโอ้ มาแล้ว อี เอฟ สอง ตัวมี smudge stick นะเว้ยอย่านะเว้ย smudge stick กับผมนะ ยังเวลสองอยู่ ผมจะลองเอาที่ตรวจลายนิ้วมือมากันผมคิดว่าจะใช้ ไม่รู้ว่า smudge stick นั่นทำงานหรือเปล่าว่าจะใช้ผิดก็ได้ ไอ้จุดธูปบางทีไม่ต้องไปจุดตรงไหน แต่มันจะเป็นห้องนั้นป่ะแต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรผมทิ้งไปเลยก็ได้ ไอ้กล่องจดหมายเนี่ยแม่งเสียวโอเคอย่างต่อไปก็คือไอ้นี้ใช้ smudge stick ไปแล้วก็ทิ้งไปเลย lighter ผมจะเอาไม้กางเขนแล้วก็ตรวจลายนิ้วมือไป ได้อย่าง smudge stick เออ smudge stick ใช้ได้แล้วผมนะเสร็จภารกิจไปแล้ว งั้นก็ต่อไปก็ไฟฉายลายนิ้วมือ แล้วก็กางเขนหรือจะเอาไอ้นั่นก่อนเอา spirit box ก่อนไหมเออเราอาจต้องคุยกับผีก่อน โอเคเอ้ยแต่ว่าอยากจะหาของป้องกันตัวไว้ sanity ก็โอเคแต่ผีมันก็ไม่ได้รุนแรงอย่างนั้นนะ คือถ้าเกินห้าขึ้นมาจะรุนแรงแต่มันก็ยังไม่รุนแรงขนาดนั้นผมจะลองใช้สองอันนี้ก่อนแล้วกัน พอเสร็จอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วค่อยๆนั่น ค่อย เอาไม้กางเขนมาสุดท้าย ทันบอกว่าวะ โอเคเอ้ยตัวอย่าเสียวโอเคฮึบปึ๊บ หาลายนิ้วมือผมเนี่ย พอจะเจออะไรไหม อืม นี่ไงเจอแล้วอย่างไวเลยหนังสือเขียนยังไม่เขียนเลยวะโอเคเรารู้แล้วผมนะว่ามี fingerprint ปิดเอาไว้เราได้สองอย่างแล้ว เออ อี เอฟ เวลสี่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 ใจเย็นเวลสี่เวลสี่ เวลสี่ยังไม่ถึงเวลห้าอุ้ยไฟดับอีกแม่ง โอเคเอ่อผมจะเริ่มพูดแล้วนะ Hello where are you How old are you อะโดเมื่อกี้เมื่อกี้มันตอบผมนะโอเคผมได้ครบเลย จบเลยผมนะเดี๋ยวนะแล้วมันตัดไฟใช่ไหมตัดหม้อแปลงไฟวะเค โอเคผมนะเท่านี้เราก็รู้แล้วว่าผีเป็นอะไรผมนะ fingerprint แล้วก็ spirit box ผีตัวนี้ก็คือ poltergeist ครับผมนะเมื่อกี้มันตอบกลับ กูไม่ได้ถาม ไม่ต้องตอบ <laughs> โอเค poltergeist นี่มันเป็นยังไงเรามาอ่านกัน มันเป็นผีที่ค่อนข้างที่จะ popular ที่สุดครับผมนะเออเป็นผีที่ชอบส่งเสียงดังชอบที่จะเคลื่อนย้ายของต่างๆไปมา อืม มันเป็นพวกผีที่ชอบโยนของใส่ชาวบ้านเขาอะไรแบบนี้ผมนะ จุดอ่อนก็คือ Poltergeist almost ineffective in an empty room ถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่ว่างเปล่า Poltergeist จะทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตูไม่ได้อยู่ห้องว่างเปล่าเลยด้วยซ้ำโอเค ผมจะออกไปแล้ว ผมจะเอา อี เอ็ม เอฟ ไปด้วย เพื่อที่ว่าถ้าเกิดผีมา เราจะได้พอจะบอกได้มันมาอย่าง ถ้าผีมาใกล้มันจะดังขึ้นมา แต่ตอนนี้เรารู้แทบทุกอย่างแล้วผมนะ เรารู้ประเภทผีแล้วที่เหลือก็คือเราจะทำเราจะถ่ายภาพผีไหม ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วผมนะ เรารู้แล้วว่าผีเป็นอะไรปัญหาคือเราจะเสี่ยงต่อเพื่อจะถ่ายภาพผีให้ได้ไหม นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ผีชื่อว่าโดโรธีสมิธ เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปแล้วก็เรียกชื่อคุณเธอโดโรธีสมิธครับผมเนี่ย แล้วก็ไม้กางเขนมาถึงเวลาแล้ว ไม้กางเขนก็กล้อง ตอนนี้เราเหลือแค่ตัวจับวิญญาณผีได้ผมเนี่ย นี่ไงชั้นใต้ดินผมยังไม่เข้าไปเลย เอ้ยเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อต้องหากุญแจให้เจอก่อนแน่เลยก็ไม่ไปแล้วเลยไหม <laughs> งั้น fuck that shit ไม่ไปแล้ว ถ้างั้นมันก็ต้องมืดไปตลอดแบบนี้แย่ชิป ไม่อยากอยู่ในห้องมืดนาน อ่า กุญแจห้องใต้ดินน่าจะอยู่ชั้นบนแน่เลยแน่เดา อ๋อแมน ชื่ออะไรนะโดโรธีใช่ไหมผีอะ fuck เอ้ย อยากจะเปิดไฟได้ก่อน โอ้ยเนาะทำไมมึงต้องไปอยู่ชั้นใต้ดินไว้หม้อแปลงไฟถ้าแม่งอยู่บนบ้านก็ง่ายเกินแล้ว จริงแล้วตูน่าจะเพ่นได้แล้วนะ ผมมาเพ่นได้แล้วตอนนี้ แต่ผมจะได้รูปได้อะไรเพิ่ม มันก็ต้องรับความซวยกันไป โอ้ยเอ๋อย่าเข้ามาเนาะ ที่นี่ปะจะว่าไป มีน้ำสกปรกไหม น้ำเป็นไง สกปรกไหม น้ำไม่สกปรกแฮะ คือผีอ่ะมันต้องมาตรงน้ำเพื่อทำให้น้ำมันสกปรก แย่ชิป อ่า เราจะเรียกมันออกไหม เรียกเลยแล้วกัน Hey Dorothy Dorothy where are you? Show yourself. Show your sign. Come on Dorothy ชื่อ Dorothy ใช่ไหมวะ จำไม่ค่อยได้ความจำสั้น <laughs> Hey Dorothy Fuck you Dorothy You bitch <laughs> นะ You coward man. I'm tired โอ้โอ้ยเฮ้ยโอ้ยถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ไม่ทัน ทันปะทันปะถ่าย fingerprint ได้เฉย เมื่อกี้โดโรธีโผล่มาแล้วผมนะ โอ้ย เมื่อกี้โดโรธีมันโผล่มา มันโผล่มาจริงๆว่ะท่าน โอเค ขออีกรอบได้ไหม อีกรอบเดียวผมเห็นแล้ว คือต้องถ่ายก่อนถ่ายให้ได้แล้วค่อยปา มันจะปาทันเหรอ แต่เมื่อกี้โผล่มาผมนะ โดโรธีเป็นสาวสายเดี่ยวผมนะ ถ่ายรูปไม่ทันเมื่อกี้แย่มาก ผมต้องเอารูปไว้อยู่บนมือถือเตรียมแล้ว โอเค โดโรธี come on Dorothy show yourself หลังผมติด หลังผมติดกำแพงเลยผมเนี่ย ผมไม่กล้าไปไหน มันคงไม่โผล่มาข้างหลังได้ใช่ไหมประตูหลังติดกำแพงขนาดนี้ you bitch Fuck you Dorothy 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 อุ้ยแชะโอเค โอเค เมื่อกี้ปากล้องใส่หน้าแม่งแล้วแม่งหนีไปเว้ยโอ้ใช้ได้ด้วยสเต็ปปากล้องใส่หน้าผมนะกูไปแล้วครับโอเคพอพอเหอะไม่ไหวแล้วโอ้โอ้โดโรธีแม่งเดินมาเมื่อกี้ปากล้องใส่แล้วแม่งหนีไปเลย Holy shit โอ้ โอ้ย เมื่อกี้คือสะดุ้งครับผมนะ ว่าจะถ่ายกล้องก่อนแล้วค่อยปาแม่งเขนที่ไหนได้กูปากล้องไปเลยเมื่อกี้แต่ถ่ายไปแล้วใช่ไหมผมถ่ายไปก่อนเลยได้ภาพผีชัดมากครับผมนะได้ภาพ interaction ประตูปิดเองแล้วก็ได้ภาพผีได้ภาพมาหลายอย่างมาก ผมน่าจะพอแล้ววะ พอเหอะไม่ไหวแล้วกางเขนช่างแม่ง <laughs> ผมยอม fuck this shit man ใช่ไหมกางเขนยังทำไม่สำเร็จเมื่อกี้ผมไม่ทันปาคุณเธอหายไปก่อนผมวางเซ็นเซอร์ตัวจับไว้ผมเนี่ย แต่ถ้ามันมาข้างหลังกูกูตายเนี่ย โดโรธี come on โดโรธี show yourself เย่กูรู้มึงเฮียมึงเดินมานี่สิกูไม่เข้าไปหรอก <laughs> เบดใครจะเข้าไป You bitch Dorothy Smith come on out come on Dorothy เออไม่ต้องเฮ่หรอกกูเรียกมึงไม่ไป ให้มึงมาเนี่ยไม่มาดิวะ Show yourself Show your side Come on Dorothy ไม่เสียประตูมันอยู่ข้างหลังกูวะ Fuck it กูไปแล้ว Fuck this shit แอมผมผมพอแล้วผมไม่มามึงไม่มาเองนะกูไม่ได้กลัวนะมึงไม่มาเองกูไปแล้ว Fuck you Dorothy Smith Fuck you Fuck you Dorothy Fuck you Fuck you Dorothy Smith You coward อืมกูด่าแม่งอยู่หน้าห้องเนี่ย Dorothy Smith You fuck You bitch You coward นี่ทิ้งไว้บ้านแม่ง <laughs> บ้านกูรวยซื้อใหม่ได้ โอเคผมผมว่าผมไปแล้วผมได้เงินเยอะแล้วเออนะ มันไม่มาให้ผมทำไงกูกลัวไปแล้วปาดิชิดา <laughs> ไม่ไหวแล้วพ่อ เสียงอะไรตกใจ นี่ไงกล้องไม่อยู่นี่หมดเลยฮะนึกว่าไปไหน เรียบร้อยครับผมเนี่ยเป็นไงน่าจะได้เงินเยอะนะผมเจอทั้งเบาะแสแล้วก็ถ่ายภาพไปได้เพียบเลย ถึงร้อยป่ะ หกสิบห้าบาทเยอะนะเว้ยแน่ภาพได้เยอะผมนะ objective ได้สองอันแล้วก็โบนัส bone evidence แล้วก็ insurance ประกันชีวิต โอเคครับผมนะ นั่นแล้วผมนะคือการเล่นเกมนี้แบบโซโล่ผ่านคนเดียวก็ได้ผมนะ เมื่อท่านรู้เทคนิคหรืออะไรเตรียมการอะไรพร้อมแล้วก็สามารถล่าท้าผีได้แม้ตัวคนเดียว แต่เสียวตายเหมือนกัน <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นการใจผมและผลงานที่ผมได้ใครดูผมเล่น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.